แล้วข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ โดยได้อัปเดตว่าประกาศจากธกส ลูกค้าผู้ลงทะเบียนจองสลากออมทรัพย์ชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดที่เลือกช่องทางฝากผ่าน เอ ขีด Mobile แล้วทำรายการยืนยันฝากสลากสำเร็จนะคะ ลูกค้าโปรดนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากตามที่ท่านได้รับแจ้งหลังการจองภายในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย ก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขา โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะคะ ไปต่อประกาศจากธกส.เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าผู้ลงทะเบียนจองสลากออมทรัพย์ชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดที่เลือกช่องทางฝากผ่านธกส.สาขาหรือ เอ ขีด Mobile แล้วทำรายการยืนยันฝากสลาก ไม่สำเร็จนะคะ ลูกค้าสามารถดำเนินการได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ติดต่อฝากสลากตามรายการที่ได้ลงทะเบียนจองสลากไว้ที่ธกส ที่ธกส.สาขาได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง โปรดเตรียมเอกสารไปติดต่อที่สาขาประกอบด้วยนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เล่มที่ต้องการหักเงิน กรณีฝากด้วยเช็คหรือแคชเชียร์เช็ค ต้องนำฝากเช็คหรือแคชเชียร์เช็คเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพื่อส่งเรียกเก็บให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ติดต่อฝากสลากออมทรัพย์นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขา หรือที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 เช่นเดียวกันนะคะ